ย 7 ฉันรู้สึกรักและขอบคุณจังหวะการเต้นของหัวใจใฝ่ดีของฉันที่เต้นอย่างสม่ำเสมอมั่นคงและมั่งคั่งเหลือเฟือตลอดเวลาขอบคุณเหลือเกินที่ไม่เคยบิดพลิ้วต่อหน้าที่เลยแม้เสี้ยววินาทีเดียว 8 ฉันรู้สึกรักและขอบคุณขาและเท้าที่สมบูรณ์แข็งแรงทั้งสองข้างของฉันที่ต้องลำบากตรากตรำทำตามคำสั่งพาฉันไปทุกที่ที่ฉันอยากจะไปเสมอโดยไม่เคยย่อท้อแม้แต่น้อยเหนื่อยหน่อยนะคนดี 9 ฉันรู้สึกรักและขอบคุณมือน้อยๆทั้งคู่ของฉันไม่ว่าฉันจะจับจะทำอะไรมันจะสำเร็จลุล่วงงอกเงยสวยสดงดงามอย่างรวดเร็วและง่ายดายเสมอ สุดยอดมหัศจรรย์ที่สุดเลยสำหรับมือคู่นี้แล้วทุกอย่างมันง่ายและเป็นไปได้เสมอเธอช่างยอดเยี่ยมและเก่งที่สุดเลยขอบใจจริงๆนะ 10 ฉันรู้สึกรักและขอบคุณฟันที่แข็งแรงและมีสุขภาพของฉันที่ทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหารได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเพราะมีเธอทำให้ฉันได้ริมรสอาหารอร่อยๆได้เท่าที่ฉันต้องการขอบคุณจริงๆนะ 11 ฉันรู้สึกรักและขอบคุณริมฝีปากสีชมพูที่สวยสดงดงามของฉันที่ทำให้ฉันมีรอยยิ้มที่น่าประทับใจและตราตรึงใจผู้คนที่ได้พบเห็นทำให้ฉันเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คนมากมายทั่วโลก 12 ฉันรู้สึกรักและขอบคุณผิวพรรณของฉันที่ช่างนุ่มนวลขาวใสมีชีวิตชีวามีเซลล์ผิวที่แข็งแรงสมบูรณ์และอ่อนเยาว์ขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวินาที 13 ฉันรู้สึกรักและขอบคุณเส้นผมที่ดกหนานุ่มนวลเป็นประกายมีชีวิตชีวาน่าสัมผัสเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของร่างกายบ่งบอกถึงการมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงเสริมบุคลิกและสร้างความมั่นใจได้อย่างดีเยี่ยมรักและขอบคุณมากมายนะคนดี 14 ฉันรู้สึกรักและขอบคุณดวงตาแสนสวยที่เป็นประกายสวยใสสว่างและมีเสน่ห์ของฉันที่ยังคงมองเห็นได้อย่างชัดเจนยอดเยี่ยมทำให้ฉันได้ชื่นชมความงดงามของสรรพสิ่งที่ฉันรักและโปรดปรานได้ตลอดเวลาขอบใจจริงๆนะ 15 ฉันรู้สึกรักและขอบคุณ หูที่แสนดีของฉันที่ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเสมอ ทำให้ฉันได้ยิน ได้ฟังและรับรู้ข่าวสาร เรื่องราวและสิ่งต่างๆมากมาย ทำให้เกิดการเรียนรู้ ฝึกฝน และพัฒนาศักยภาพในทุกด้าน ได้เป็นอย่างดี ยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณที่สุดเลยนะคนดี 16 ฉันรู้สึกรักและขอบคุณ จมูกมหัศจรรย์ของฉัน ที่ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ทำให้ฉันได้สูดดม รับรู้และสัมผัสกลิ่นต่างๆรอบตัวได้ในทุกขณะจิต ขอบใจจริงๆนะคนดี 17 ขอบคุณระบบต่างๆและอวัยวะต่างๆในร่างกายของฉัน ที่ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดเวลา ตับ ไต ลำไส้ หลอดเลือด รูทวาร ทำหน้าที่อย่างซื่อตรง มีประสิทธิภาพและยอดเยี่ยมจริงๆ ทำให้ฉันมีสุขภาพที่สมบูรณ์ แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆ เบียดเบียนทั้งสิ้น รักนะ และขอบคุณมากมาย เรากำลังรู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งกับสุขภาพร่างกายของเรา ขุมพลัง ขุมทรัพย์ที่ทรงคุณค่ามากมายมหาศาล และเป็นพลังขับเคลื่อนชะตาชีวิตของเรา ให้หมุนเข้าสู่ วงจรชีวิตแห่งความมหัศจรรย์ที่จะพาเราท่องโลกกว้าง เพื่อการเรียนรู้และสร้างปาฏิหาริย์แห่งชีวิตตามจินตนาการที่เราได้สิทธิ์โดยชอบ ในการเสกสรรปั้นแต่งรูปแบบชีวิตของเราได้โดยอิสระเสรีมาตั้งแต่ต้น ขอบคุณทุกสสารและพลังงาน ทุกขบวนการ ทุกขั้นตอนแห่งการเกิดมาบนโลกใบนี้ของเรา ตั้งแต่วันแรกแห่งการจุติในครรภ์ของแม่ จนถึงปัจจุบันนี้ ขอบคุณน้ำคร่ำในท้องของแม่ อาณาจักรแห่งความสุขในช่วงอายุขัยแรกของขบวนการแห่งการเกิดคือในน้ำ ขอบคุณธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ องค์ประกอบหลักของการประกอบขึ้นเป็นร่างกายฝ่ายเนื้อหนังของเราและโลกใบนี้ เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยและดำรงชีพ ช่วงอายุขัยที่สองแห่งการเกิด คือบนพื้นดิน โดยการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เป็นตัวขับเคลื่อนวงจรชีวิต ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญ ในการก้าวไปสู่ช่วงอายุขัยที่สามต่อไป คือในอากาศ หรือโลกฝ่ายวิญญาณ ซึ่งกว้างใหญ่ไพศาลสุดจะบรรยาย ขอบคุณสรรพสิ่งและจักรวาลที่แสนดี พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และมหาเทพเทวาทุกๆพระองค์ ทั่วสากลโลก ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล ครูบาอาจารย์มากมาย รวมถึงพลังมหัศจรรย์รอบกายเรา ที่ส่งคลื่นพลังอัจฉริยะแห่งจักรวาล จากทุกมิติของจักรวาล ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนล้านโกฏจักรวาล ขัดเกลาและหล่อหลอมฉันจนได้รับรู้ถึงเหตุแห่งการเกิด และเข้าใจถึงความหมายและภารกิจแห่งการมีชีวิตบนโลกใบนี้ ฉันขอบคุณ สำนึกรู้คุณ เข้าใจ ตื่นรู้ และซาบซึ้งใจในคุณค่าแห่งชีวิต รวมถึงพลังงานแห่งรักที่อยู่ล้อมรอบกายเป็นที่สุด ฉันขอสัญญาและสาบานด้วยชีวิตจิตวิญญาณว่าฉันจะเรียนรู้ ฝึกฝน ตั้งมั่น และจะทำหน้าที่ให้ดียอดเยี่ยมที่สุด เพื่อที่จะสามารถสอบผ่านทุกขั้นตอน ทุกกระบวนการแห่งการทดสอบ ได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย และสามารถทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมาให้บรรลุผลสำเร็จลุล่วง สมบูรณ์แบบครบถ้วนทุกประการได้อย่างรวดเร็วง่ายดายได้ในที่สุดแน่นอน เพราะฉันคือลูกสาวแสนดีสุดที่รักยอดดวงใจที่พ่อภูมิใจเป็นที่สุด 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 ทุกสิ่งที่ฉันคิด ทุกอย่างที่ฉันพูด สำเร็จเป็นจริงดุจปาฏิหาริย์อย่างรวดเร็วง่ายดาย สมบูรณ์แบบครบถ้วนทุกประการแน่นอน ขอบพระทัยเจ้าค่ะ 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 ขอบพระคุณเจ้าค่ะ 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 ขอบใจนะเจ้าค่ะ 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 Everything, everybody, around the universe. คำสหัมนิดา สลังหัมนิดา สาธุ สาธุ สาธุ